เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่ในเกมของดราก้อนบอล Dokkan Battle อีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการ รีวิวตัวละครสุดท้ายนะครับสำหรับสายฟรีในช่วงนี้นะก็มีตัวละคร 3 ตัวด้วยกันก็คือ เกสยแมนทั้งเด็กนะครับ แล้วก็ไอ้ลูกอมเบจิโต้ แล้วก็โกเทนคูดผีตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คือตัวสุดท้ายที่ผมจะมา รีวิวให้ดูในช่วงนี้แล้วนะครับ โอเค ก็เป็นตัวฟรีหนึ่งตัวที่ได้รับการ Dokkan Awaken ที่เรียบร้อยนะสำหรับช่วงนี้ ก็แนะนำให้ทำเหมือนเดิม คือยังไงก็ต้องทำนะครับ เพราะว่านานๆมาทีนะอีเวนต์นี้อีเวนต์ฮาโลวีน นะแต่ว่า ช่วงนี้มันก็หลังจากอัปเดตมามันก็มีกุญแจที่สามารถข้ามอีเวนต์ได้ก็แล้วแต่คนแหละ แต่ว่าแนะนำให้ฟาร์มก่อนแล้วกันนะถ้าใครไม่ว่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับ ตัวละครนี้ก็ได้รับ buff มานะครับหลายอย่างเหมือนกันนะ ดีขึ้นจากร่างธรรมดาเยอะเลยนะครับผม อ่ะเรามาดูดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยทำอะไรกันได้บ้างนะครับ ก็คือหลีกเลี่ยง skill ผู้นำฟิวชั่นนะ อันนี้บวก 50%ก็ ข้ามๆไปแล้วกัน เออ อย่าไปสนใจ ส่วนถ้าไม่ตายนะครับ Super Ghost คามิกาเซ่นะครับ ก็จะทำการเพิ่ม NK Defense 1 turn นะครับ ก็ถือว่า เพิ่ม NK Defense มา 30% 1 turn ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ยังดีถูกไหมนะครับ มีการแท้งเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแท้งหนาขนาดไหนไง เพราะว่า Defense มันน้อยมากนะครับ แค่ 6,500 เอง ก็เพิ่มเป็น NK Defense 1 turn นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมมีโอกาสสูงในการ stun ศัตรู ซึ่งก็เป็นข้อดีของตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวสำคัญใน SBR Fusion เหมือนกันนะครับ เพราะว่า ตัว stun ทีม Fusion มันไม่ค่อยมีไง เออ นะ สงสัยคงมีแค่ตัวเดียวด้วยมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ซึ่งก็ดีมากๆนะครับ โอกาสสูงในการ stun เนี่ยถือว่าดีมากๆ น้อยตัวนะครับที่จะมีโอกาสสูงในการ stun น้อยตัวมากๆนะครับ โอเค ส่วน Passive Skill นะครับ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเดิมก็คือ random นะครับ สุ่มเปลี่ยนลูกแก้ว สีอะไรก็ได้เป็นสีรุ้งนะครับ สุ่มเปลี่ยนลูกแก้วนะ แล้วก็ เมื่อเก็บลูกแก้วสีรุ้งเนี่ยจะบวก HP 7,777 HP ครับต่อ 1 ลูกแก้ว แล้วก็บวก NK Defense 30% ต่อ 1 ลูกแก้วนะ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าตัวมันเปลี่ยนลูกแก้วแล้วไง แล้วก็ยิ่งเก็บลูกแก้วรุ้งก็ยิ่ง ATK เยอะ ยิ่งแทงเยอะไปเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ ตัวนี้ผมว่าเพิ่มความสามารถในการ defense buff defense มาเพิ่มถือว่าดีมากๆนะ เพราะว่าปกติเนี่ยตัวแม่งโคตรบางเลยนะ คือโดนตบทีนี่ร้องไห้แน่นอนนะครับ <laughs> โดนตบทีนี่คือแบบเจ็บสาหัสอะจริงๆนะก็คือ buff defense มาก็ถือว่าคืออย่างน้อยมันยัง buff ยังไม่ได้ buff เยอะหรอก แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ยังเพิ่มมาขึ้นทำให้การรับตีนเนี่ยโดนน้อยลงนะครับ ก็ถือว่ายังดี ถือว่าดีมาก นะ โอเคนะครับผม ก็ ครับตัวนี้ผมไม่รู้ว่าจะอัพอะไรมานำผมตอนแรกผมอะไม่คิดว่ามันจะได้โดความไปขึ้นแล้วก็เลยอัพหลบมานำเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าตัวมันบางมาก เออ ก็เอาจริงจะอัพอะไรก็อัพได้นะครับ แต่ว่าอย่างนี้ผม ผมเน้นให้เป็น stun เอ้ยให้เป็นในนั่นดีกว่าตีเบิลนะครับให้ตีเบิลนำก็ได้นะ คืออาจจะไม่ต้องอัพเบิลนำถึงขั้น20 15ขนาดนั้นก็ได้นะครับอัพเบิลนำสักเท่าไหร่ก็ได้ให้มันนำอ่ะ เพราะว่าบางทีมันตีไม่ติด stun นะครับก็อาจจะเบิ้ล เสริมเข้าไปอีกเผื่อให้มันติด stun โอกาส stun เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆจะอัพอะไรก็ได้นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าควรจะอัพอะไรให้มันถูกที่สุด นะแล้วแต่สายทางของคุณแล้วกันจะอัพอะไรมันเป็นแนวทางก็แล้วแต่คุณนะครับตัวมันไม่ได้อะไรอยู่แล้วไง เพราะว่าหน้าที่หลักมันคือ stun กับเปลี่ยนลูกแก้วให้ทีมมันก็ฮิวเลือดอยู่แล้วนะครับ นะโอเคส่วน category ก็เหมือนเดิมครับผมฟิวชั่นไฮบริดไซย่าประเภทเด็กประเภทจอห์นนี่ฟอร์สประเภทซูเปอร์ไซย่านะครับก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะอยู่ได้เยอะเหมือนกันถือว่าดีดีมากนะครับ โอเคมา ซึ่งผมก็จะมาเล่นในทีมของทีมฟิวชั่นนะครับทีมโกเจต้าบูนเองนะครับจัดแบบเต็มสูบเลยนะ ผมไม่ได้เล่นทีมฟิวชั่นมานานมากเลยก็เลยจัดให้หายคิดถึงซะหน่อยแล้วกันโอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยจะทำความสามารถจะโชว์ความสามารถที่แท้จริงได้ขนาดไหนนะครับจะโหดสักแค่ไหนในเรื่องการ buff defense มาเนี่ยจะแทงได้ดีสักแค่ไหนแล้วก็จะ stun บ่อยแค่ไหนนะครับโอเค ก็เดี๋ยวไปใช้งานจริงกันดีกว่านะครับว่าจะดีขนาดไหนสำหรับตัวนี้โอเคไปเลย ลุย โอเคนะครับผมก็จะมาเล่นในด่านของฟรีเซอร์แล้วกันนะเป็นสีม่วงเอ้ยสีเขียวล้วนเลยนะ ถือว่าเข้ามือ <laughs> โกเทนคูดมากนะครับโกเทนคูดผีเนี่ย โอเคเปิดมาก็ได้ตำแหน่งที่ดีเลยนะครับ ก็ลืมบอกไปว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถได้ไม้ตายตั้งแต่คิเท่าไหร่นะ คิ9มั้งคิ10หรือคิ9ไม่รู้นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมนั่นแหละที่ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าร่างธรรมดาก่อนที่ยังไม่ได้โดนของไปขึ้นเนี่ยมันจะตีต้องตีให้ได้เต็มหลอดเท่านั้นถึงจะได้ไม้ตายนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ โอเค ถือว่าไม้ตายง่ายขึ้นนะครับ ทำไม้ตายง่ายขึ้นมีโอกาสสตันสูงขึ้นนะ คืออย่างน้อยคุณได้ไม้ตายมันชัวร์ๆอยู่แล้วไง790,000ผมเกือบ800,000เลยนะถือว่า damage ถือว่า ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะสำหรับสาย พวกสายกวนๆสาย stun สายอะไรอย่างเงี้ย เกือบ800,000เลยนะครับผม ก็ถือว่าโอเค มากๆนะ เมื่อกี้ติด stun ด้วยนะครับ เป็นตัวละครที่หายากนะครับผมการ stun ที่มีโอกาสสูงในการ stun ซึ่งเป็นตัวฟรีด้วยนี่ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับ แนะนำให้ทำเก็บไว้เลยแล้วกัน <laughs> อย่ามัวรีรอนะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็อย่าเสียเวลาชักช้า โอเค เมื่อกี้ผมเก็บแก้วสีรุ้งไปเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่น่าจะ3ลูกบวกได้มั้งไม่รู้เหมือนกันแต่ตี 790,000นี่คือ สุดยอดแล้วอะ ผมไม่รู้มันจะทำ damage ได้ถึง1ล้านหรือเปล่าต้องลองดูต้องลองดู ต้องเก็บลูกแก้วให้ได้5ลูกเลยอะสีรุ้ง <laughs> อาจจะไม่ถึง แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับเยอะมากๆนะ damage เท่านี้ สำหรับสายฟรีนะ โอเคคราวนี้ลองเก็บลูกแก้ว4ลูกดูสิ ว่าจะตีเท่าไหร่ มา โอเคเรามาดูกันนะครับว่า จะทำ damage ได้เท่าไหร่นะสำหรับลูกแก้ว4ลูกนะครับ ลุย1ล้านเอาว่าถึง damage 1ล้าน เฮ้ยเอาเรื่อง เป็นไงเล่า damage ถึง1ล้านว่ะ stun ด้วยโอ้โหสุดยอด สุดยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากครับผมโอ้โห damage ถึง1ล้านนะครับ นึกว่าจะไม่ถึงนี่ขนาด4ลูกเองนะ5ลูกนี่อาจจะถึง1ล้านกว่านะครับล้าน1ล้าน2อะไรประมาณนี้ สุดยอดว่ะ ผมคิดไม่ถึงมันจะตีแรงขนาดนี้ คิดว่าสูงสุดก็แค่900,000 800,000อะไรเงี้ย แม่งถึงล้านด้วยว่ะเจ๋งดี นะครับ สุดยอดมาก โอเค เป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะครับตีถึง1ล้านแล้วก็มีโอกาสสูงในการ stun ใช้ได้เลยเนี่ย นะแล้วก็ยังฮิวได้อีกนะครับเป็นตัวละครที่ ผมว่ามันสำคัญมากๆนะกับ SBR ในด่านของฟิวชั่นเนี่ย ถ้าทีมใครแบบไม่ได้โหดถึงขั้นแบบ 100% ทั้งทีมอะไรเงี้ยไอตัวฟรีตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเพราะว่า มันเป็นตัวทำจังหวะให้ทีมอ่ะฮิวเลือดก็ได้นะครับ stun ให้ทีมก็ได้นะ ซึ่ง stun การ stun ใน SBR เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ ซึ่งตัว stun ในทีมฟิวชั่นเนี่ยยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะสำหรับตัวโกเทนคูดผีตัวนี้ แต่ทีมฟิวชั่นมันเอาเรื่องจังวะฮะมันเป็นเหมาะกับทีม speedrun สุดๆแล้วอะ ตีไม่ยั้งเลยโอ้โห damage ล้นมากครับดัง <laughs> ล่างสุดท้ายแล้ว มาถึงก็ได้ฟรีเซอร์แล้วเนี่ย แม่งเอ้ย ยังไม่ทันโชว์อะไรเต็มที่เลยตีไปแค่2รอบเอง โอเค มา ผมจะลองให้มันแท้งดูด้วยกันว่ามันจะแท้งได้เท่าไหร่นะ อันนี้เก็บลูกแก้ว4ลูกเหมือนเดิมไม่เคยจะได้5ลูกเลยฮะ ไม่เป็นไร เก็บไป4ลูกนะครับ defense 52,000ก็ถือว่ากลางๆนะครับ 52,000ก็ถือว่าใช้งานได้ดีแล้วแหละ แต่ก็อาจจะโดนตีเจ็บเหมือนเดิมนะแต่อย่างน้อยคือมันโดนตีเจ็บไม่เท่าไอ ตอนธรรมดาร่างธรรมดา S ร่าง SSR ร่างธรรมดาครับนั่นแหละ ถือว่ายังโดนเบากว่าเยอะนะ ตีไม่เข้าแล้วนะครับ1 ล้าน สุดยอด1 ล้าน ตีเข้าไป อย่างนี้ก็อัพ critical มาก็ได้นะเป็นตัว damage กึ่ง damage กลางๆได้เหมือนกันนะครับ ถ้าติดคีก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า damage 1 ล้าน critical ก็ใช้งานได้อยู่นะ32,000เมื่อกี้โดนตีไป ก็ถือว่าแทงได้แหละโอเคอยู่ ไม่ได้แรงมาก ดูดิขนาดไอ้โกเทงสีเหลืองไม่ยังตีไม่ถึง1 ล้านเลย <laughs> นั่นแหละนะถือว่าโอเคมากๆ แต่โกเทงเหลืองตรงนี้น่าจะได้ EZA นะครับในอนาคต เซิร์ฟ Japan นี่ได้ EZA ไปแล้วนะเซิร์ฟเราต้องรอกันต่อไปนะครับ ก็หลังจาก EZA ถือว่าโหดขึ้นมาเยอะเลยนะไอโกเทงเหลืองอ่ะ โหสุดยอดมาก โอเคโกเจต้าบูเปลี่ยนร่าง ปิดฉากเลยไหม คือคีมันล้นเหลืออยู่แล้วด้วยไง คีมันเต็มอยู่แล้วอ่ะ <laughs> มันคงได้ไม่ตายชัวร์ๆโอ้แล้วดู rotation นี้แม่งโกเจต้า3ตัว โอ้โหโกเจต้าทุกภาคเลยนะภาค GT ภาคซูเปอร์ภาค Z เอาว่ะ นี่มันการรวมพลังของซูเปอร์โกเจต้า เฮ้ยไม่ได้เห็น rotation แบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โห สุดยอด การรวมพลังของซูเปอร์โกเจต้านะครับ ทั้ง3ภาคด้วยกัน GT Super แล้วก็ Z โอ้โหสุดยอด ส่วนโกเจต้า4นี่ก็ยังโดนตีหนักเหมือนเดิมนะครับผม ยังคงเป็นตัวตีแรงที่บางมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะ ข้อด้อยมันอะ แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูใส่ไม่ตายมาเราหลบได้ก็ยังโหดเหมือนเดิม นะมันเคาน์เตอร์ได้บ่อยมากไอโกเจต้า4ตัวเนี้ยเคาน์เตอร์ออกบ่อยมากนะครับ โอเคปิดฉากไปแล้วกันนะ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างจะดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้นะตีถึง1 ล้าน ฮิวเลือดได้อีกอะไรเงี้ย defense เพิ่มมาขึ้นเพิ่ม defense buff defense เพิ่มขึ้นมาอีกนะ โดนตีน้อยลง อะไรอะไรอะไรก็น้อยลงนะครับ ดีมาก อาจจะไม่ได้เห็นผลมากเท่ากับ SBR นะถ้าเกิดจะให้เห็นผลก็ต้องไปลองในด่าน ของด่าน Super Bad Road แล้วกันนะแต่เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปแยกอีกทีแล้วกันว่ามันจะดีแค่ไหนใน SBR อะไรเงี้ย นะครับก็ผมก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันนะไอ้ SBR Fusion เนี่ยนะครับยังไม่ผ่านเหมือนกันเลย แล้วก็อาจจะได้มาลองเล่นดูว่าจะผ่านหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีตัวนี้ได้ buff เป็นร่าง TUR เนี่ย นะครับซึ่งแม่งโหดขึ้นมาเยอะจริงๆนะสำหรับผมเห็นผลได้เยอะเหมือนกันนะหลังจากใช้งานจริงเนี่ย ถือว่าโอเคมากเลย นะ ถึง defense อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถ้าเราเก็บลูกแก้วเยอะก็ defense ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ นะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อาจจะอัพเบิลมานำก็ได้ อัพคีมานำก็ได้ หลบอาจจะไม่ต้องอัพ หรืออาจจะอัพ เอาจริงๆควรจะอัพเผื่อไว้ทั้ง3อย่างเลยนะครับ แต่ว่าอัพน้อย อัพสูง อะไรอัพน้อย อะไรอัพสูงนี่ แล้วแต่คนแล้วกัน <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าต้องอัพอะไรนำนะ นั่นแหละนะครับ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ต้อง ขอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมไม่อยากอัดคลิปนาน เดี๋ยวไฟมันเยอะเกินไป นะครับ พื้นที่ความจำผมยิ่งน้อยๆอยู่ นะ ก็สำหรับตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ แนะนำให้ทำเก็บไว้แล้วกันนะ ใครที่ยังไม่ผ่าน SBR Fusion อย่างที่บอกไปก็แนะนำให้ทำมาซะนะ เป็นตัวสำคัญมากๆใน SBR.fusion นะครับ ก็ใช้งานได้หลายๆหลายทีมเหมือนกันนะ ใช้งานได้หลายอย่าง หลายประเทศ หลายประเภทเหมือนกันนะครับ โอกาสสูงในสตันเนี่ย ถือว่าโหดมากๆนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ